มื้อนี้ตำบักฮุงมื้อนี้บ่ตัวดอกตำบักฮุงกับข้าวปุ้น <laughs> บ่ต้องเตรียมแว่น <laughs> อาหารเช้า10 โมงเช้าแล้วพี่น้อง
หมูปลูกเอง
<laughs> ปลูกเองจังได๋ซื้อมาสองหน่วย10 บาทแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
<laughs> บ่ตัวดอก ทอดปลาขี้โกะกะตำบักฮุงบ่ได้กินโดนแล้วเนาะคึดอยาก คุณนะข้าวล้นติ๊บอยู่
เอาขึ้นหน่อย
ทั้งข้าวทั้งข้าวปุ้นบัดนี้
ปานกูเอง
<laughs> หน้าตาบักฮุงตำบักฮุงบ้านๆเด้ รสชาติบ้านๆบ่เปรี้ยวบ่หวานจนเกินไป ครบรส กล่องกับมั่วๆมันหย่อนแสงทางนั้น มาพี่น้องกินข้าวมา ข้าวเช้า10 โมงกว่า